ทำเครื่องให้รอบเดินหอบแบบนี้มันดีหรือไม่ดีเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ เนี่ยครับรอบเครื่องยนต์นะครับของรถปกติก็จะอยู่ประมาณนี้แต่บางคนวัยรุ่นแบบอยากเท่ไงอยากทำให้มันเดินหอบนะครับเราจะทำยังไงเดี๋ยวผมสอนวิธีก่อนนะ แค่ประแจเบอร์สิบตัวเดียวครับมาที่ตัวคันเร่งเลยนี่คือตัวคันเร่ง แล้วเราจะเห็นน็อตที่เขาตั้งคันเร่งไว้ตรงเนี้ยเราก็แค่คลายน็อตตัวนอก ปึ๊บ เราก็คลายคันเร่งออกมา นี่แค่นี้ก็จะกลายเป็นเดินออกแล้วปรึงปรึงปรึงเห็นไหม จอดแบบเท่ๆนะครับแต่ก่อนที่จะทำต้องรู้ข้อดีข้อเสียของมันก่อนนะครับ การเดินหอบอ่ะไม่ดีนะทุกคนผมบอกไว้เราต้องรู้ก่อนว่าเครื่องยนต์มันมีทั้งลูกสูบข้อเหวี่ยงแล้วก็วาล์วกระเดื่องวาล์วนะครับถ้าเกิดเราตั้งเดินหอบแบบเนี้ย ปรึงปรึง ลูกสูบเวลามันชักขึ้นลงมันไม่ smooth มันปรึงปรึงแล้วก็วาล์วเหมือนกันปรึงปรึงปรึงแบบเนี้ยมันจะทำให้เครื่องยนต์ของเราสึกหรอเร็วแล้วรถไถอ่ะมันไม่ใช่เต้าแต่เครื่องยนต์เหมือนรถยนต์มันมีพวกปั๊มไฮดรอลิกถ้าปั๊มไฮดรอลิกไม่ได้รอบขับช้าเกินไปเนี่ยมันก็ส่งน้ำมันไม่ได้แล้วถ้าเกิดเราไปยกอุปกรณ์หน้าหลังนี่มีสิทธิ์ปั๊มพังเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับเครื่องยนต์อ่ะต้องตั้ง slow ให้มันรอบเดินเบาที่เขาเรียกเดินเบาก็คือเดิน smooth ไม่ปรึ้งปรึ้งปรึ้งก็คือเดินเรียบๆแบบเนี้ย เราอาจจะตั้งให้มันต่ำสักประมาณห้าร้อยรอบทุกคนแต่ว่าอย่าให้ถึงกับเดินหอบ นี่อยู่ที่ห้าร้อยรอบสี่ร้อยกว่ารอบ เดินเบาให้อยู่ที่ประมาณห้าร้อยรอบ นี่ครับ เมื่อตั้งอยู่ประมาณสักห้าร้อยรอบนะให้มาล็อกน็อตเลย อ่า แค่นี้ก็เสร็จนะครับทุกคนแต่ ห้าร้อยรอบกับการทำงานของรถไถถ้าเกิดเราลงทำงานจริงๆมันไม่ได้ถ้าเกิดเราลงทำงานจริงๆเราควรที่จะตั้งคันเร่งมือ ให้รอบอยู่ที่ประมาณสักแปดร้อยถึงเก้าร้อยรอบเพราะเราต้องคำนึงด้วยว่ามันพ่วงปั๊มไฮดรอลิกไปด้วยถ้าเกิดรอบต่ำเกินไปเวลาเรายกเนี่ย เห็นไหมวูบเลยเพราะฉะนั้นเราต้อง ตั้งคันเร่งให้อยู่ประมาณสักแปดถึงเก้าร้อยรอบเวลาทำงานตั้งโดยคันเร่งมือแต่ถ้าเกิดเราตั้ง slow ไปเก้าร้อยรอบเลยอ่ะบางทีมันอื้อเกินไงทุกคนแล้วมันทำให้รถเรากินน้ำมันเวลาเราจอด slow เครื่องอ่าเพราะฉะนั้นก็เวลา slow เครื่องก็ดึงกลับมาให้อยู่ประมาณห้าร้อยรอบแต่ที่สำคัญให้เครื่องเดินเสมออย่าให้มันปรึ้งปรึ้งปรึ้ง แบบนี้ไม่ดีแต่ถ้าถามว่าทำให้มันเดินหอบทำได้ไหมทำได้ทุกคนแต่ว่าทุกคนต้องมีวินัยเวลาขึ้นมายกอุปกรณ์เนี่ยต้องตั้งให้อยู่ประมาณแปดร้อย เก้าร้อยรอบเสมอเข้าใจเนาะ เนี่ยครับ รอบเดินหอบทำได้แต่ว่าต้องเข้าใจใช้แต่ถ้าถามผมว่าทำให้เดินหอบดีหรือเปล่าผมว่าไม่ควรเพราะเดี๋ยวเครื่องยนต์เรามันจะอายุสั้น อืมทุกคนเนี่ยก็ง่ายๆครับหายสงสัยเนาะ